สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีรายงานข่าวเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2565 สำนักงานผู้ว่าการภูมิภาคเบลโกรอสอยู่ทางตะวันตกของรัสเซียได้มีการเผยแพร่แถลงการว่ามีเฮลิคอปเตอร์2ลำของกองทัพยูเครนบินในระดับต่ำข้ามพรมแดนเข้ามาในเมืองเบลโกรอสซึ่งเป็นเมืองเอกของภูมิภาคห่างจากพรมแดนยูเครนประมาณ35 กิโลเมตรแล้วโจมตีคลังน้ำมันซึ่งอยู่ในบริเวณดังกล่าวนะครับ ผลจากการโจมตีนั้นทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย2รายและก็มีประชาชนบางส่วนนั้นต้องอพยพชั่วคราวออกจากพื้นที่อย่างไรก็ตามเนี่ยข้อมูลดังกล่าวเป็นไปคนละทางเมื่อเทียบกับรายงานของบริษัทรอสเนฟซึ่งเป็นเจ้าของคลังน้ำมันที่เกิดเหตุซึ่งระบุว่าไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ ในขณะที่ทางด้านวลาเชสลาฟ กราสคอฟผู้ว่าการประจำแคว้นครองตนเองเบลโกรอสของรัสเซียก็ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับบอกว่ากองทัพยูเครนส่งเฮลิคอปเตอร์จู่โจมมิว Mi-24 บินข้ามชายแดนมาโจมตีคลังน้ำมันแห่งหนึ่งในเบลโกรอสใกล้กับชายแดนติดกับยูเครนเมื่อช่วงเช้าตรู่ก็คือเวลาประมาณสักตอน 5:43 น.ของวันที่ 1 เมษายน ตามเวลาท้องถิ่นนะครับจนทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้เป็นเหตุให้คนงานที่คลังน้ำมันดังกล่าวนั้นได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย2รายด้วยกัน วลาดิเมียร์ เชสลาฟ กราสคอฟก็อ้างว่าเฮลิคอปเตอร์2ลำของกองทัพยูเครนได้ยิงจรวด S-8 ระดมโจมตีคลังน้ำมันในเมืองเบลโกรอสหลังจากได้ บินข้ามแดนในระดับเพดานบินที่ต่ำพอสมควรจนถือเป็นการโจมตีทางอากาศบนแผ่นดินรัสเซียครั้งแรกนับตั้งแต่เกิดสงครามโลกครั้งที่2มา ขณะที่มีรายงานนะครับมีการเผยแพร่คลิปเหตุการณ์แสดงให้เห็นคลังน้ำมันในเมืองเบลโกรอสถูกจรวดยิงโจมตีหลังจากนั้นเนี่ยมีไฟลุกไหม้นะครับแล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์บินจากไป ใกล้ๆกับบริเวณคลังน้ำมันในขณะที่เมืองเบลโกรอสอยู่ห่างจากชายแดนของรัสเซียเนี่ยครับประมาณสัก25 ไมล์และก็ห่างจากเมืองคาคีฟเมืองใหญ่อันดับ2ของยูเครนราวๆ50 ไมล์นะครับ เหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเนี่ยด้านเจ้าหน้าที่ยูเครนยังไม่มีการออกมายืนยันนะครับในขณะที่บรรดานักวิเคราะห์ยังคงระมัดระวังที่จะแสดงความเห็นต่อเหตุการณ์ ซึ่งรัสเซียอ้างว่ายูเครนส่งเฮลิคอปเตอร์โจมตีคลังน้ำมันในเมืองเบลโกรอสเนื่องจากมีความหวั่นวิตกว่ารัสเซียอาจจะจัดฉากสร้างสถานการณ์กล่าวหายูเครนก็อาจจะเกิดขึ้นได้ นั่นก็คือสิ่งที่บรรดานักวิเคราะห์นั้นก็เลยไม่กล้าที่จะดำเนินการอย่างไร ในขณะที่ล่าสุดนั้นเนี่ยครับกองทัพของยูเครนยังปฏิเสธให้ความเห็นอย่างเป็นทางการต่อการเปิดเผยของรัสเซียในเรื่องนี้หลังเกิดเหตุเพลิงไหม้คลังอาวุธแห่งหนึ่งใกล้กับเมืองเบลโกรอสเมื่อวันพุธที่ผ่านมาทางด้านนายดมิตรี เปสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียนั้นก็ออกมาบอกนะครับว่าเหตุการณ์ที่เมืองเบลโกรอสนั้นจะส่งผลกระทบต่อความราบรื่นกับการเจรจาสันติภาพร่วมกับรัฐบาลยูเครนในอนาคต นี่เป็น2ครั้งนะครับที่เมืองเบลโกรอดนั้นเนี่ยถูกโจมตีครั้งแรกก่อนหน้านี้เนี่ยมีรายงานข่าวนะครับว่าคลังแสงก็ถูกโจมตีไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับด้วยจรวดจากทางด้านยูเครนแล้วครั้งนี้เป็นคลังน้ำมันนะครับที่ถูกโจมตีอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นฝีมือของทางด้านกองทัพยูเครนแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยครับความกระจ่างชัดนั้นก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าท้ายที่สุดนั้นเกิดจากทางด้านกองทัพยูเครนนั้นตั้งใจเข้าโจมตีเมืองเบลโกรอดหรือไม่แต่ว่าความเสียหายนั้นเกิดขึ้นกับคลังแสงแล้วก็ในส่วนของคลังน้ำมันล่าสุดครับ